ก็ตอนนี้ก็ได้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อย โดยการนำโคลงใหม่นะครับ หลังจากที่โคลงเดิมผุ ก็ได้เอาโคลงอันใหม่มาใส่นะครับ ประกอบเข้าเป็นที่เรียบร้อย สตาร์ทติดขี่ได้ ไฟ ระบบไฟออกหมดนะครับ ตอนนี้ก็ค้างเก็บงานนิดๆหน่อยๆ ขี่ได้ปกติ ไฟเลี้ยว ไฟท้ายอะไรออกหมดนะครับ ไฟหน้าออกหมด มี ก็รอเก็บนิดๆหน่อยๆ ทุกอย่างโอเคครับ ลองขับขี่ดูแล้วโอเค เครื่องดีครับ ขี่ได้ปกติ ระบบไฟทำมาแล้วครับ ออกหมด ไฟหลังน่าจะขาด ไฟเบรกถ้าสตาร์ทก็ออกปกติ เบาะนี่ก็น่าจะไปเก็บงานอีกหน่อย โอเคครับ ประมาณนี้ก่อนครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ